นะทำให้ผมซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้อยู่กรุงเทพเดินทางมาอยู่สกลอยู่ดีๆขึ้นไป ยุ่งกับเรื่องต่างๆของชาวบ้านชาวช่องคุณ นะฮะ ฟังเทศกันเลยครับรอบนะ นะ เนาะ
สด
เพราะฉะนั้น
fresh
เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ คิดซะว่ามันเป็นบุพกรรม
Label
ก็คือ มีโอกาสได้ไปร่วม มีทั้ง
direct from Thailand
ทั้งสุข นะครับมีทั้งทุกข์
ลูกบ่งามปานใดแต่ว่า
แล้วก็ มีบุญวาสนาแค่ไหนก็แค่นั้น นะครับ นะ
แปดสิบเก้าดอล
โอเคนะ
สามสิบเจ็ดเซนต์
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอย่าไปด่าพญานาค
หน่วยนี้แปดสิบเก้าดอล
อย่าไปด่าพญานาค
eighty-nine thirty-seven
ท่านเองก็ไม่รู้จะตอบโต้คุณยังไงเพราะท่านก็ไม่ใช่
ถือมาคิดว่ามันหน่วยหนึ่งซาวสามสิบ
นะครับ
แต่ว่าบัดเข้าไปไล่เงินแปดสิบเก้าดอล
คุณทรายเป็นเพียงแค่ลูก
เกือบสะเอะพี่น้องสะเอะพอดี แต่ว่าก็เอาคืนบ่ได้เพราะว่าอยากหน่วยสดบ่เคยเห็น
ไม่รู้ท่านจะตอบโต้พวกคุณยังไง
ในรอบ
ก็เลย ขออนุญาตเป็นทนายความให้กับพญานาค
สี่สิบกว่าปีที่มาอยู่อเมริกา
แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผม
ยังบ่ทันได้เห็นได้กินแต่ frozen ได้กินตั้งแต่แช่แข็ง
ความรู้สึกที่ไม่ดี
หน่วยสดๆพี่น้องมื้อนี้
ใครหลายคน เพราะว่าสิ่งที่พูดไปจะทำ
แม่นเดือน June วันที่สาม
หลายคนอ่อนโยน
ของปี
นะครับลดความชิงชัง
สองพันยี่สิบสอง
ความอาฆาตมาตร้าย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นะครับมันควรจะจบได้แล้ว
เดือน พฤศจิกา
นะครับทุกอย่าง
หากได้กินหมากสด
อย่างนั้นแล้ว
พี่น้องเอ้ยเคย หากบ่ได้กินหมากสดมาอยู่นี่สี่สิบกว่าปี เนาะ
นะโอเค
ในมินนิโซตา
พอประมาณครับ
แต่ว่ารัฐอื่นอาจจะได้กินไปตั้งนานแล้ว แต่ว่าอยู่แคนาดา
ผมคิดอะไร
หมากสดเขากินตลอด
นะครับผมรู้สึกอย่างไร
หมากไม้อยู่แคนาดาสดหมดทั้งทุเรียนเงาะ ลำไยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้ลำไยอยู่อเมริกาอยู่มินนิโซตามีแล้ว เพราะว่าส่งมาจากฟลอริดาและแคลิฟอร์เนียเนาะ สำหรับทุเรียน อันนี้มันมื้อเทื่อทำอิฐ ที่ถูกส่งสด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  หอมเหม็นกุมบ้าน ซื้ออยู่ห้าน ห้านเวียดนี่นะอยู่บนเสื้อเลยเนาะ เบิ่งเอาพี่น้อง ราคาของมัน ถ้าเบิ่งทั้งปีนมันก็บ่ออกเนาะ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้เบิ่งใหม่ ที่อ้างราคานี่บ่แม่นหยังเดะอยากให้รู้ว่ามันแพงส่ำใด น้อยๆส่ำนี้แหละ I think it's uh, ห้าพาว ห้าพาว จุดยี่สิบหก กรัมเนาะ ห้าพาวจุด ห้าพาวจุด อ่าอยู่ในประมาณห้าพาวก็ รวม ประมาณสองกิโลเนาะ ประมาณสองกิโล สองกิโลกว่า ประมาณสองกิโลครึ่งนี่แหละ เนาะ แปดสิบเก้าเหรียญเกือบเก้าเกือบเก้าเก้าสิบเหรียญเนาะก็ประมาณสามพันกว่าบาท ประมาณสามพันกว่าบาทพี่น้อง ข่อยสิกินลงอยู่บ่นี่นะ ข่อยย้านข่อยกินบ่ลงอยู่แต่ว่าข่อย มันหอม เดี๋ยว ปอกหุ่งแล้วก็จะสิปอก ตอนนี้ ข่อยกำลังปอกบักหุ่งอันนี้บักหุ่งก็ซื้อมาแต่ บักหุ่งสุก บักหุ่งสุกอันนี้ก็แพงเติบ หน่วยนี้ประมาณสิบเหรียญ เก้าเหรียญปลาย เมียซื้อมาให้แต่ห้าง Mexican store เนาะ ห้างแม็ก
กล้าไหมไปยืนด่าองค์ปู่พญาศรีสัตตะที่หน้านครพนมตรงนั้น
มันอยากสุกแล้วพอเพิ่นซื้อมาตั้งแต่สองมื้อแล้วนี้ แล้วก็เฮาก็กินบ่ได้เพราะว่า กินบ่ได้ญ้อนว่าเตรียมตัวไป ตรวจ เตรียมตัวไปตรวจเตรียมตัวไปโรงหมอ ก็เลยต้องได้อด อาหารการกินเล็กๆน้อยๆ เตรียมตัว ตอนนี้ก็ตรวจเรียบเรียบร้อยแล้วมื้อนี้แหละ ตรวจเรียบร้อยแล้วมื้อเช้านี้ก็เลยไปตลาด ลูกชายพาไปเลี้ยงเฝอ แล้วก็ไปพ้อมักจังได๋พอดีได้ไปพ้อ ทุเรียนนี่แหละ ได้ไปพ้อทุเรียนนี่แหละ แต่ว่ามักหุ่งนี่ซื้อมาไว้แต่โดนแล้ว ซื้อมาไว้แต่สองมื้อนี้
นะครับที่หน้าคำชะโนดลองดูไหม
นะ
ไอ้พวกนั้นมันมีอยู่สองประเภทไม่บ้าไม่บ้าก็บ้าไม่ไม่สติแตกคือบ้า นะครับ ก็
สดแต่ว่าก็บ่ใหม่ดอกมันก็สิโดนเติบแล้วกว่าจะมาถึงเนาะ จังว่าสิปอกเป็นบ่บุนี่ก็บ่เคยปอกทุเรียนปานใดเคยปอกอยู่ตอนอยู่อุดร แต่ว่าอันนี้มันก็นานมาแล้วเนาะ ก็เลยสิมาปอกเบิ่ง หอม เหม็น แต่ว่าหอมสำหรับข้อยแต่ว่าเหม็น เบิ่งเด้อก็สิปอกเบิ่งมันสิปอกเขาสิปอกว่าเคยจื่ออยู่ปอกตามหลวงหมอนมันนี่แหละ จั่งซี้เนาะ ที่จริงก็ต้องปอกตามอันนี้ซะก่อนตาม โอ้ <laughs> มันคือเป็นโพงๆจั่งซี้หนิ เดี๋ยวพี่น้องข้อยจะปอกเป็นอยู่ติ หือ นี่เป็นจั่งซี้แหละ ลูกทำอีททำกอ ในรอบสี่สิบกว่าปีพี่น้องเอ้ย บอกแล้วก็สิลงเฟซอ้างเด็กน้อยมื้อนั้น เฮ้ๆ อ้างเด็กน้อยมื้อนั้น มันสิได้กินนำบ่ ย้านมันบ่ได้กินนำเด้อ สิกินหมดผู้เดียว โอ้ อดข้าวมาสามมื้อพี่น้อง ก็เลยไป วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเป็นครั้งแรก อาหารมื้อแรกในระยะสามวัน ก็เลยมาปอกบักหุ่งสุก หวาน แล้วไปพ้อทุเรียนสด พ้อทุเรียนสด ก็เลยเอามาปอกกินผู้เดียวพี่น้อง บ่ให้ไผกินเด้ บ่ให้ไผกิน บ่ให้ไผกิน สิกินผู้เดียว สิกินมื้อละ ยอมกินมื้อละหมอนละหมอนให้มันครบสี่มื้อ กินไปแล้วหมอนหนึ่งคนเดียวเนาะ เด็กน้อยหมู่นั้นบ่ได้กินนำเลย บ่ให้กินสดสด แต่ว่าตอนนั้นเขาส่งมาแกะในใส่กล่องมาเรียบร้อยสด กล่องหนึ่งสามสิบกว่าเหรียญเนาะ เขาก็ซื้อมาให้กินอยู่ <laughs> แต่ว่าอันนี้มันเป็นหน่วยข้อยซื้อมาผู้เดียว แปดสิบเก้าเหรียญพี่น้อง กลืนลงเสย แต่ว่าซื้อเป็นกล่อง ที่เขาส่งมาเป็นกล่องมันก็ถูกกว่านี้สามสิบห้าเหรียญ มีอยู่สองหมอนเนาะ อันนี้สี่หมอนแปดสิบเก้าเหรียญ มันมากเกินไปกะมั้ง หรือว่าจั่งใด แต่ว่าตัวนี้ดีกว่า มันยังสดสดสดแท้ๆเป็นหน่วย หน่วยมันกะนี่เนาะ ปอกแล้ว ยังเหลือแต่เปลือก ก็เลยแกะออกแล้วนี่ เหลือแต่เปลือก ได้ขนาดนี้แหละ ปอกเป็นเสยเด้อ